สวัสดีค่ะมาพบกับช่องพี่อ๋อลูกอีสานนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะ ที่เราจะออกไปขายข้าวตังหมูหยองพี่อ๋อและรัชนีนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะขายหมดเหมือนวันแรกที่เราออกขายหรือเปล่านะจ้า อ่ะได้เวลาเดินทางแล้วจ้าวันนี้นะคะ เราจะไปเส้นเอ่อออกปากทางอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็มุ่งหน้าไปเส้น ขอนแก่นนะคะ ไปทางขอนแก่นพิมายขอนแก่นประมาณนั้นนะจ๊ะคือช่วงนี้เราจะวิ่งแบบเฉพาะหน้าหน้าบ้านก่อนนะคะไปไปเรื่อยๆจ้า นี่ค่ะ อันนี้คือปากทางอำเภอโนนสูงนะคะ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปพิมายไปขอนแก่นเส้นทางนี้นะคะ วันนี้เรามีข้าวตังหมูหยองมาประมาณหนึ่งร้อยสิบสองห่อนะคะ นี่ค่ะ เต็มหลังรถเลยนี่ค่ะ ร้านแรกที่เราแวะนะคะ ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ เซลล์ของเราก็ไปแล้วค่ะ ไปเสนอแล้ว จะเป็นยังไงรอลุ้นค่ะสำหรับร้านแรกของวันนี้จ้าอ่ะรู้สึกว่าพนักงานนะคะ จะแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของร้านนะคะ ก็น่าจะคุยกันสักพักแล้วเนาะคุยกันตกลงกัน อ่าหลายๆอย่างนะคะ และแล้วก็เดินออกมาค่ะ อยากรู้เหมือนกันว่าร้านแรกจะผิดหวังหรือว่าจะสมหวังนะคะ มาแล้วมาแล้ว อ่ะผลสุดท้ายก็คือร้านแรกก็ผิดหวังเลยค่ะ แต่ว่าพี่อ๋อหรือว่าเซลล์ของเราก็ยังกลับมาเอาถุงไปให้เขาชิมเหมือนเดิมจ้ะ อ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นร้านที่สองที่เข้านะคะ ร้านที่สองก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะคะ ร้านนี้ก็คุยไปคุยมานะคะรู้สึกว่าเจ้าของร้านเขาไม่อยู่นะคะ ลูกน้องก็เลยไม่กล้าตัดสินใจ แต่ก็ให้ชิมไปหนึ่งห่อนะคะ ไม่เป็นไรจ้าเราก็ไปกันต่อค่ะ มันมีสมหวังและผิดหวังเป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับการขายของนะคะ เราก็ต้องยอมรับมันให้ได้เนาะถ้าเขารับเราก็ดีใจ แต่ว่าถ้าเขาไม่รับมันก็ ผิดหวังนิดนึง แต่ก็ สู้ต่อไปค่ะ ของทุกอย่างต้องมีเขาเรียกจุดเริ่มต้นนะคะ อ่ะเราก็ไปเรื่อยๆค่ะ ร้านที่สามค่ะ ร้านที่สาม ร้านที่สามเป็นร้านล่มไม้นะคะ เป็นไก่ย่างนะคะ ร้านนี้ทีแรกก็เลยไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็วนรถกลับมาเหมือนเดิม มานำเสนอนะมานำเสนอขาย อ่ะเราลุ้นว่าร้านนี้จะเป็นยังไงจะรับผลิตภัณฑ์ข้าวตังของเราไปวางขายหรือวางจำหน่ายหรือเปล่านะจ๊ะ อ่ะก็เซลล์ก็ไปนำเสนออยู่ค่ะ ไปนำเสนอสักพักเอามาแล้วเป็นยังไงเนาะสำหรับร้านนี้นะจ๊ะ
สามร้อยลองดู
สามร้อยบาทอ่าโอเค สามร้อยบาทเก้าถุงเก้าถุง อ่ะในที่สุดเราก็ได้แล้วร้านแรก ประเดิมลองก่อนเก้าถุงจ้า ตอนนี้เราแวะเข้ามาที่ปั๊ม พี ที เนาะน่าจะเป็นอยู่แถวๆตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงค่ะ จังหวัดนครราชสีมาไปแล้วค่ะเซลล์ฉัน อันนี้เป็นน่าจะเป็นร้านขายของฝาก มีขนมขนมด้วยนะคะ ก็เอาสินค้าไปนำเสนอแล้วค่ะ ก็มีถุงให้ชิมแล้วก็ถุงแบบขายเนาะ กำลังนำเสนออยู่ จะเป็นยังไงผลร้านนี้ บอกว่าวันนี้เราวิ่งเส้นจากปากทางอำเภอโนนสูงไปเอาไปทางขอนแก่นนะคะไปทางขอนแก่น ก็คุยอยู่นะคะคุยอยู่สักพักใหญ่ๆ แล้วเป็นไงเนาะ เป็นไงเป็นไง สองร้อย อ่ะระหว่างทางเจออะไร พลเมืองดีจ้ะลากออกไปทิ้งให้เขา คืออะไรผ้าใบ เอา อ่ะเรามาถึงอีกแล้วจุดหนึ่งนะคะ ครัวเดชา แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวปลาสาขาตลาดเคจ้า เป็นไงเนาะ <laughs> ถ้าเป็นมีแต่ลูกน้องอาจจะ ไม่กล้ารับเนาะ ต้องหา เจ้าของร้านให้เจ้าของร้านในการตัดสินใจ ฟาวจ้ะร้านนี้ อ่ะเซลล์ฉันไปร้าน ร้านที่ต่อ รับไหม อ่ะรับอ่ะรับของชิมไปหนึ่งห่อ ไม่เป็นไรไปร้านต่อไป อ่ะมาอีกร้านหนึ่ง สาขาตลาดเค จะเป็นยังไงเอ่ย <laughs> ต้องกล้าอย่างเดียว เซลล์กันไปละ เซลล์เซลล์ ถ้าฉันไม่มีเซลล์ดิฉันคงจะอยาก น่าจะฟาวอีกแล้ววันนี้ ร้านนี้ มาอีกร้าน จะเป็นยังไง รู้สึกวันนี้แบบ ไม่โชคดีเหมือนวันวันแรกเลยนะคะ เนาะงานนี้ ตอนนี้ก็คือพี่อ๋อกำลังให้ลูกค้าแกะชิมก่อนเนาะถุงใหญ่เต็มๆแล้วว่าถุงชิมน่าจะหมดแล้ว ตอนนี้ก็กำลังชิมอยู่เนาะ สามห่อ อ่ะสรุปร้านนี้ช่วยอุดหนุนสามห่อจ้า เราเข้ามาอีกร้านหนึ่งอันนี้เป็นร้านในปั๊มปตทสาขา เอ่อไม่สาขาที่เส้นจากขอนแก่นไป โคราชอ่ะโคราชไปกรุงเทพ ไปละเซลแมนฉันนำเสนอ ข้าวตังขายร้านสุดท้ายอ๋อเขาไม่ขายของทับเส้นกันเหรอ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วแต่เราก็ยังไม่ท้อค่ะ เรายังขายกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ บางที่ก็ขายได้แต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปก็มีเนาะ วันนี้รู้สึกว่าเข้าหลายร้านมากเลยค่ะ ประมาณสิบกว่าร้าน แล้วก็ให้ชิมไปประมาณสิบกว่าถุง ถุงที่ทำมาให้ชิมอ่ะเจ็ดถุงหมดเลย แล้วก็ยังเอาถุงใหญ่ให้เขาชิมอีก เนี่ยร้านนี้ถ้าไม่รับก็น่าจะเอาถุงใหญ่ให้เขาชิม คือฟาวเราเดินมาร้านนี้ต่อ จีเอายังไงเนาะ
ขายได้ประมาณ สามสิบแปด ถุงค่ะอ่ะ ไม่ท้อค่ะ เดี๋ยววันหลังเรามาลุยกันใหม่ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าสนใจก็แอดไลน์ทักหารัชนีได้นะคะ อาร์ เอ ที เก้าแปดเก้าสอง จ้า